สวัสดีครับ สวัสดีโอ้โหแฟนเพจที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะครับนะวันนี้อยู่กับผมเซลวุฒนะครับ เดี๋ยวจะมาพาดูรถสวยๆ บอกเลยว่าที่เต็นท์ของเราใช้เงินออกรถแค่ เก้า บาทเท่านั้นนะและไปผ่อนทีคือเดือนมิถุนาเลยนะครับฟรีประกันภัยไปเลย หนึ่ง ปีเต็มๆ บัตรช่วยเหลือยามฉุกเฉินอีก หนึ่ง ปีเต็มๆ ช่วยเหลือยังไงครับ เวลาท่านออกรถของเราไปเกิดสะดุดรถเสียแบตเตอรี่หมดกลางทาง ลากฉุกเฉินฟรีทั่วประเทศไทยเลยครับ และก่อนออกไปเราก็มีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ทุกๆคันเลย เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ให้นะครับ เป็นการไม่เสียเวลาเลยกว่า มาดูรถคันแรกที่ผมอยากแนะนำเลยกว่า ตัวนี้นะครับเป็น กระบะ X Series แท้ ปี สองพันสิบสี่ ครับผม โอ้โห บอกเลยว่าโคตรเท่ โคตรจัดทรงโคตรสวยนะครับนะ เป็นตัว Highlander แท้นะ แล้วก็มาด้วยฝากระโปรงคาร์บอนนะ โอ้โห บอกเลยนะว่าอย่างหล่อเลยดูห้องเครื่องไหม ห้องเครื่องนี้ก็จัดทรงมานิดหน่อยนะครับ ใครที่อยากแต่งก็เอาไปแต่งเองนะครับ ฝากระโปรงคาร์บอนแท้นะ ตัวนี้เป็นภายในเป็นตัว X Series แท้ดูภายในนิดนึงอ่ะมาให้ดูนิดนึงโฉบๆพอนะ คันนี้บอกเลยว่าสวยงามยังไม่มีใครจอง ใครที่อยากจองจองมาได้เลยวันนี้นะครับ ออกรถใช้เงินแค่ เก้า บาทไปผ่อนทีคือเดือนมิถุนายนอามาดูคันต่อไปกันบ้างมา คันนี้เป็นกระบะ Isuzu All New Blue Power ปี สองพันสิบแปด ตัวนี้เป็นตัว หน้า Stealth เห็นไหมคิ้วมันจะเป็นแบบเงาๆเหลี่ยมๆอย่างนี้นะ และที่สำคัญนะ เรา wrap คาร์บอนให้ทั้งคันนะ แล้วก็เปลี่ยน บอกเลยนะว่าเปลี่ยนเล่มให้ไปเลย ไม่ต้องเอาไปทำเองนะ แฟนเพจนะครับ และดูล้อไม่ถูกใจมาเลือกลายได้นะครับ มีสี่ลายให้เลือกนะ อยากเลือกลายไหนบอกผมได้เลยเดี๋ยวผมจัดให้นะ เอามาดูคันต่อไปกันบ้างมา รถของเรามีเยอะมากกว่า ห้าร้อย คันเลยนะ ท่านผู้ชมนะที่ใครที่ดูอยู่แล้วนะ ใครที่กดแชร์ไปอย่างนี้ดีกว่า มาถึงสถานการณ์จริง เดี๋ยวให้ส่วนลดพิเศษ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ อ่ะคันนี้เป็นเชฟโรเลตโคโลราโดแคปเครื่องยนต์ สองจุดห้า ตัว แอล ที นะ ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ใครกดแชร์เอาไปเลย สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทพอนะ รถเยอะที่นี่รถเยอะอ่ะมาดูอีกคันหนึ่งกันบ้าง ตัวนี้เป็น Toyota Revo นะครับ ปี สองพันสิบเก้า โอ้โห บอกเลยนะว่าเป็นตัว G ด้วย แม็กใส่มาให้เรียบร้อยเป็นแม็กใหม่ยางใหม่นะ เท่ๆเลยนะ คันนี้ตัว G ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ออกรถใช้เงินแค่ เก้า บาท ไปผ่อนนี้คือเดือนมิถุนา ตัวนี้แถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้ด้วย หนึ่ง ปีนะ เยอะรถเยอะที่นี่ โอ้โห เดินทั้งวันเดินไม่หมดจริงๆนะ และใครที่มองหากระบะ Mazda ราคาถูกๆบ้าง ผ่อนประมาณอ่ะ เจ็ดพัน เจ็ดพัน นะมาเหมือ หกพัน ไปปลายคันนี้เอาไปเลย สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทรถปี สองพันสิบแปด เลยนะใส่แม็กเวลแม็กใหม่ยางใหม่นะครับใส่มาให้เรียบร้อยแล้ว และถ้าใครดูอยู่ไม่กดแชร์นี่พลาดเลยนะครับนะเดี๋ยวให้ส่วนลดไปเลย หนึ่งหมื่น บาท นะ เอามาดูกระบะอีกคันหนึ่งกันบ้างตัวนี้เป็นนิสสันนาวาร่า เอ็น พี สามร้อย ปี สองพันสิบเก้า ราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับผู้แชร์ลดไป หนึ่งหมื่น บาททันทีแต่ต้องแชร์และเอาหลักฐานแคปหน้าจอมาให้เราดูนะ อ่ะคันนี้เป็น กระบะ Toyota Revo ปี สองพันสิบห้า คันนี้ เป็นโอ้โหตัวออโต้ด้วย มันเท่อะไรขนาดนี้นะกระบะแคปออโต้นะท่านผู้ชมอ่ะราคาอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทกดแชร์ไปเอาส่วนลดไปเลย หนึ่งหมื่น บาทฟรีทุกอย่างจัดไปเลยและใครที่มีญาติพี่น้องนะ กดแชร์ไปแล้วญาติพี่น้องท่านมาซื้อนะเอาหลักฐานมาโชว์เรามีค่าขนมให้นะ มาดูอีกคันหนึ่งกันบ้างคันนี้เป็นกระบะ Mazda บี ที ห้าสิบ นะ สวยๆอย่างนี้เลยนะเป็นตัวไฮไฮไรเดอร์ยกสูงนะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ฟรีประกันชั้นหนึ่งไปเลยหนึ่งปีนะ กดแชร์เอาส่วนลดไปด้วยนะตัวนี้เป็นกระบะฟอร์ดโหใส่แม็กมาอย่างเท่เลยคันนี้นะ ปี สองพันยี่สิบ เลยโอ้โหปีเพิ่งใหม่ๆอย่างนี้นะราคาที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทพอออกรถใช้เงินเก้าบาทผ่อนดีที่คือเดือนมิถุนา นะและอีกคันหนึ่งตัวนี้เป็นกระบะยกสูงเหมือนกัน Ford Ranger ปี สองพันสิบเก้า โอ้โหถูกกว่าคันนี้เยอะ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นท่านผู้ชมนะอย่าลืมกดแชร์ให้ผมด้วยนะ อ่ามาดูอีกคันหนึ่ง Toyota Fortuner ปี สองพันสิบแปด โอ้โหราคาตอนแรกขายอยู่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทวันนี้ไม่ขายแล้วขาย หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทพอลดไปเลยแสนหนึ่ง นะและอีกคันหนึ่ง Toyota Fortuner ปี สองพันสิบหก สีขาวโอ้โหสวยงามอะไรขนาดนี้เครื่องยนต์ สองจุดแปด นะตัวนี้ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทพอนะถูกๆไปเลยนะรถครอบครัวก็มีให้นะครับนะ คันนี้เป็นรถครอบครัว Avanza ปี สองพันสิบสอง ผ่อนถูกๆสบายๆ หกพัน กว่าบาทนะ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทพอออกรถใช้เงินเก้าบาทตามป้ายเลยนะ และอีกคันหนึ่ง เอ็ม จี แซด เอส นะตัวนี้มีสลูปหลังคาสลูปให้ดูนะออปชั่นดีที่สุดแล้วนะ ปี สองพันสิบเก้า นะจัดยอดได้เต็มแน่นอนขาย ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทฟรีประกันภัยไปเลยหนึ่งปีบัตรช่วยเหลือฉุกเฉินหนึ่งปีนะ คันหนึ่ง Honda เอช อาร์ วี อ่ะขออภัย Honda ซี อาร์ วี นะปี สองพันสิบสาม โอ้โห บอกเลยรถคันนี้ขับสี่ด้วย หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทพอนะ และคันนี้ Honda บี อาร์ วี ท่านผู้ชมครับ เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะ เอส ยู วี ขนาดเล็กราคาไม่แพง ปี สองพันสิบหก ขายแค่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ออกรถใช้เงิน เก้า บาท ตัวนี้เป็น Suzuki Swift ปี สองพันสิบเจ็ด นะ คันนี้ก็ออกรถใช้เงินแค่ เก้า บาทเท่านั้น จัดไปเลยนะ โอ้โห ล้อไม่ไม่ชอบเปลี่ยนได้นะ ขอให้บอกท่านผู้ชม นะ และคันนี้ Suzuki Swift ปี สองพันสิบห้า โอ้โห ออปชั่นเต็มขนาดนี้ แม็กใส่แม็กใหม่ยางใหม่มาให้แล้ว สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทพอ ออกรถใช้เงินแค่ เก้า บาทเท่านั้น จบเลยนะ เก้า บาทจบทุกอย่างนะ มาที่นี่มาหาเราได้เลย ตัวนี้เป็น Toyota Yaris โอ้โห ใส่ชุดแต่ง ที อาร์ ดี มาให้อย่างเท่เลยนะ ปี สองพัน ตัวนี้ขอดูนิดนึง ปี สองพันสิบสาม สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท พอออกรถใช้เงิน เก้า บาทนะ ตัวนี้เช่นเดียวกัน ตัวนี้เป็นตัวปี สองพันสิบสาม นะ แต่เป็นตัว E ตัวนี้ขายแค่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทพอ มารถอีกรุ่นหนึ่งที่ขายดีกันมากๆเลย Toyota Altis ปี สองพันสิบสาม โอ้โห อย่างปียังใหม่อยู่เลยนะท่านผู้ชม ออกรถใช้เงิน เก้า บาท ราคาขายที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ออกรถใช้เงิน เก้า บาท จบแน่นอนนะ มาถึง Altis อีกรุ่นหนึ่งตัวนี้ปี สองพันสิบเอ็ด สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท พอออกรถใช้เงินแค่ เก้า บาท นิสสันอเมร่าปี สองพันสิบแปด เพิ่งกี่ปีเอง เพิ่ง สาม ปีเองนะ ท่านผู้ชมนะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง อี ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะ คันนี้ขายแค่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ออกรถใช้เงิน เก้า บาทนะท่านผู้ชมนะ มาถึงยาริสเอทีฟกันบ้าง ตัวนี้ปี สองพันสิบเก้า เลยนะท่านผู้ชม ใส่แม็กใหม่ยางใหม่ ใส่สเกิร์ตมาให้รอบคันนะ คันนี้ขายแค่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ออกรถใช้เงินแค่ เก้า บาทเท่านั้น ยังไม่พอนะท่านผู้ชมนะ รถหัวเดี่ยวแล้วก็มีอามาดูคันนี้ก่อน นี่ Toyota Revo เครื่องยนต์ สองจุดแปด นะท่านผู้ชม โอ้โห บอกเลยว่าสวยๆอย่างนี้ก็ออกรถใช้เงินแค่ เก้า บาทนะท่านผู้ชมนะ หรือจะเอา D-Max แล้วก็มีนะ เยอะเลยนะ หัวเดี่ยวนะครับนะ คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ท่านผู้ชม โอ้โห แต่ว่าเพิ่งจด เพิ่งจดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท พอออกรถใช้เงินแค่ เก้า บาทเท่านั้นครับ อ่ะ มาถึงนี่นี่แนะนำเลย ใครที่กำลังมองหารถขนผลไม้อยู่มีคอกมีเพลาลอยนะ อีซูซุเครื่องยนต์ สามพัน ปี สองพันสิบเก้า ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท รายละเอียดทัก inbox มาได้เลยนะ ตัวนี้ Toyota Revo เครื่องยนต์ สองจุดแปด ปี สองพันสิบเก้า ออกรถใช้เงินแค่ เก้า บาทเท่านั้น ไปผ่อนดีคือเดือนมิถุนาเลยนะ หัวเดี่ยวไม่ผ่อนมิถุนานะ แต่ว่ารถเก๋งทุกคันทุกรุ่นในเต็นท์ออกรถแค่ เก้า บาทเท่านั้นนะ และมาออกกับเราวันนี้นะสำหรับท่านผู้ชมที่แชร์นะ มีส่วนลดให้พิเศษคันละหมื่นทุกคันนะ ถ้าใครไม่ให้ทักมาบอกผมได้เลยนะ และวันนี้บอกเลยว่ารถที่เราอ่ะรีวิวให้ได้ไม่หมดนะ มีเยอะจริงๆนะ ถ้าใครที่อยากได้รถมือสองใช้แล้วคุณภาพดี ให้นึกถึง เก้าเก้าเก้า รถบ้านสุวิทย์สำหรับวันนี้ผมเซลวุฒิขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ